รับความรู้สึกที่พี่น้ำจะทวนให้นะคะ ซึ่งออกบ่อยแล้วก็ออกอยู่แล้วก็คือเรื่องของตากับเรื่องของหูสองอัน บางปีอาจจะออกลิ้นนะคะ แต่จริงๆเนี่ยตากับหูอ่ะมันเป็นส่วนที่เราเล่นได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นตากับหูออกแน่นอนอย่างน้อยสองข้อ เยอะจังเลย <laughs> ตามีสามส่วนนะคะ ส่วนนอกสุดเนี่ยของตานะ นะคะก็ก็คือส่วนที่เป็น cornea เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูลักษณะของดวงตา cornea ตรงเนี้ยค่ะ มันก็คือกระอะไร เออกระจกตา กระจกตาเนี่ยมันจะต้องมีความใสใช่ไหมคะ เพราะถ้าเกิดมันไม่ใสก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นพวกเหมือนกับว่า เออเรียกว่าอะไรอะต้องเปลี่ยนกระจกตานะ ถ้าต้องเปลี่ยนกระจกตาเนี่ยหนูก็จะต้องไปรับมาจากคนอื่นใช่ไหมคะ เราสามารถทำอะไรกับกระจกตาได้ บริจาคได้
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะคะขายกระจกตา
ใครขาย นี่เหรอ ตอนเด็กๆรู้สึกว่าอุ้ยวันหนึงแบบอยากไปบริจาคร่างกายจังเลยเดินไปเขาบอกว่าเขาไม่รับแบบคนที่อายุ ไม่ถึงใช่ไหมตอนนั้นไม่รู้ไงงงบริจาคละพอเดินไปเขาบอกว่าหรือเอากระจกตามาก็ได้นะกระจกตาได้แล้วงั้นบริจาคกระจกตาอย่างเดียว เหมือนอายุอายุกระจกการบริจาคกระจกตาจะต่ำกว่าการบริจาคร่างกาย ถ้าเขาถ้าเราตายเขาก็จะมาเอากระจกตาเราไปให้กับผู้อื่นที่เป็นต้องเปลี่ยนกระจกตาค่ะ อืม เพราะฉะนั้นกระจกตาต้องใสนะแล้วมันก็จะมีความเหนียวนะแก ชั้นเนี่ยจะมีความเหนียวนะคะ เราเรียกชั้นชั้นนี้ว่าชั้น sclera เพราะฉะนั้นชั้น sclera ตรงเนี้ยทั้งหมดอะค่ะ มันจะมีความเหนียว ถ้าเราควักลูกตาออกมาเนี่ยนะคะ ภายนอกมันก็จะเหนียวเหนียวใช่ไหม ความเหนียวเนี่ยก็คือ sclera มันเกิดจากพวกคอลลาเจน กินคอลลาเจนไหมจ๊ะ เอาตาฉันไป อ่ะ ต่อมาตรงนี้นะคะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า อ่าเอ่อส่วนที่เป็นอะไร อ่า ม่านตาใช่ไหม ม่านตานะคะ ม่านตา พี่ม่านตาไม่มีว่ะ อันนี้รูม่านตาเนี่ย อืม ส่วนนี้นะแกม่านตา รูอันนั้นรู ม่านตาเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เกิดสีของตาอะม่านตาอยู่ตรงไหนคือตรงนี้นะ ตรงนี้คือม่านตา มันทำให้เกิดสีตา เพราะฉะนั้นสีตาแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเกิดจากสีของม่านตานะคะ เป็นสารสีที่อยู่บนม่านตา โอเค ต่อมาลักษณะตรงนี้เราจะเห็นว่าม่านตาเนี่ยมันสามารถหด แล้วก็คลายได้ตามปริมาณของแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของม่านตาที่หดคลายเพื่อปรับ ผิวๆก็คือรูม่านตา
ตาอยู่ มาเปรียบเทียบ
รูม่านตาเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามลักษณะการหดคลายของม่านตา ซึ่งรูม่านตาเนี่ยมันจะแคบตอนแสงเป็นไง อืม
แสงมาก
แสงมาก
แสงเยอะ
เหมือนแสงมากโอ้ฉันก็หลีตาลงแต่เราไม่หลีใช่ไหมถ้าเราไม่หลีรูม่านตาจะทำงานอัตโนมัติด้วยการทำให้มันเล็กลงนะคะ แล้วก็ตอนที่สว่าง
ตอนที่หมอมาส่องของตา
ใช่ หมอ
ในหนัง
สว่างแสงน้อยอะไรวะแคบ
ขยาย
อ่า หมอส่องเพื่อดูว่าเฮ้ยเรายังตอบสนองไหม เพราะว่าการตอบสนองแสดงว่าม่านตาเราจะทำงาน แต่ถ้าเสียการตอบสนองมันก็จะไม่มีการตอบสนองต่อแสงอะก็จะไม่เล็กลง
พี่คะนี่ไงอ่าราคากระจกตาประมาณหกแสนเจ็ดเจ็ดหมื่นสาม
โอ้ย จริงเหรอ
พันบาท
อุ้ยเผื่อไม่มีตังค์นะแกขายได้
ละเป็นเป็นราคาอ่าราคาแบบขายอวัยวะในตลาดมืดอะพี่
โอ้โห
ตลาด
ของตลาดมืดมีอะไรบ้างวะเนี่ย กระจกตาหกแสนนะ ใครไม่มีตังค์นะไปขายได้นะ ขายข้างเดียวได้ไหม
ตับสี่ล้าน
อ่าตับสี่ล้าน
แสนเลยนะพี่นะ
แกสร้างตับสักสิบอันนะ
ไปขโมยตับคนอื่นมา
อุ้ย โอ้ยค่ะ อุ้ย
เฮ้ยไตไตสี่ไตสี่สี่ล้านเจ็ดแสนเลยนะพี่นะ
โอ้
รับบทเป็น
ขายทั้งตัวแล้วเนี่ย ขายทั้งตัวได้เท่าไหร่ ห้าบาท ขายตัว
เห็นแปลว่าอยากขาย อะไรนะ ดูบ่อยไม่ไม่
อ่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ มันก็จะมีส่วนที่เป็นเลนตาตรงนี้นะ เลนตาตรงนี้แหละ เป็นตัวที่รวมแสงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุตินะคะว่ามันมีแสงเข้ามา ชึบ ผ่านกระจกตาเข้ามาปุ๊บเจอเลนตา มันก็จะรวมแสงเนาะ มาตกที่บริเวณเรตินาชั้นต่อไป เรตินาชั้นเนี้ยค่ะ เป็นบริเวณที่มีเซลล์นะคะ ในการรับแสง เรตินา บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่แสงเนี่ยมาตกนะคะ เพื่อทำให้เกิดภาพ ซึ่งมันมีเซลล์รับแสงอยู่สองรูปแบบคือแท่งกับ กรวย เออ แท่ง ไวแสงแต่ไม่มี อ่า ไวแสงไม่มีสี กรวย ไม่ไวแสง มีสี เพราะฉะนั้นเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวยอะค่ะ อย่างตอนที่หนูเข้าโรงหนังใช่ไหมคะ การที่เราเดินเข้าไปในโรงหนังแล้วเรามองเห็นว่าโรงหนังเนี่ยมันมืดไปหมดเลย แต่เรายังมองเห็นนะ แต่ภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นภาพขาวดำ นะคะ มันก็เกิดจากแสงเนี่ยมันมีปริมาณน้อยถูกไหม โอเค มันก็เลยเป็นเซลล์รูปแท่งที่ทำงานนะคะ เซลล์รูปแท่ง คราวนี้เราดูนะว่าจุดจุดเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่เราเรียกว่า fovea ตรงนี้ fovea เนี่ยเป็นจุดที่มีเฉพาะเซลล์รูปกรวยเท่านั้น อันนี้จดไปเลยนะสำคัญ ตรงนี้นะคะมีเฉพาะกรวยเท่านั้น ซึ่งถ้าเรามองไปเรื่อยๆนะคะชั้นที่เป็น retina เนี่ยพอถึงจุดตรงนี้ปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันมีทางออกของเส้นประสาทเนาะ มันมีทางออกเส้นประสาท ซึ่งเส้นประสาทอันนี้เป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่เท่าไหร่ คู่ที่
แปด
แปด หนึ่งจมูกสองตาแปดหู สามสี่หกกอกตาสิบเอ็ดไหล่สิบสองลิ้น
ต้องท่องไหมอ่ะ
ไม่เคยให้ท่องใช่ไหม ไปท่องนะ
ขอโทษค่ะ
จริงๆจริงๆในคอร์สมอต้นต้องเคยท่องนะ
แปด พี่น้ำไม่ได้พาท่องพี่น้ำ
พี่น้ำพาท่องนะ
พาท่องแต่พาเขียนเอ้ย
พาท่อง มอต้นพาท่องอ่ะ
มอไปไม่ท่อง
พามอตบานไปก็พาท่องเพราะว่าออก
โอเค งั้นกูจะไม่ได้
ก็คู่ที่แปดไง
แปด
โอ้นิตา หนึ่งจมูกสองตาแปดฉันนึกว่าฉันสอนหูอยู่ให้ตายเถอะแฮ่
เก้า
มันเป็นมุก คู่ที่สอง แปดหูมีคนบอกฉันสอนหูอยู่นะ ขอโทษค่ะมิวขอโทษค่ะ
ขอโทษทีค่ะ ขอ
สมองตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่ไม่มีไม่มีเซลล์รับแสงเลยเว้ยมันเป็นจุดบอด ตรงเนี้ยเป็นจุดบอดมันจะไม่มีเซลล์รับแสงเลยเพราะว่ามันเป็นทางออกของเส้นประสาทออกที่นี่นะคะไม่มีเซลล์รับแสงจุดบอดอยู่ตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง ลองทำได้เลยนะ อ่ะ rod rod cell เนาะเซลล์รูปแท่งก็คือ rod ส่วน cone ก็คือ เซลล์ลึกหรือรูปกลวยโอ้โหไปต่อไม่ได้เลย โดนอะไรขัดขวางไม่ได้เลย มันมีสองสองแบบคือสั้นกับยาว สายตาสั้นเนี่ยนะคะมันมันทำมันจะตกก่อนหรือตกหลัง
ก่อน
จริงๆมันต้องตกก่อนเนาะเพราะลักษณะตกหลังแบบนี้มันเป็นลักษณะของสายตายาว มันจะไปตกหลัง retina แต่สายตาสั้นเนี่ยค่ะตกก่อน retina ตกโอ้ ฉันแก้ อะไรอย่าขำอย่าขำ
สายตายาวทั้งสั้นผสมกันอะเป็นไปได้ปะ
ได้
แล้วมันจะมองใกล้ก็ไม่เห็นมองไกลก็ไม่เห็น เราเราเราที่สมองเลย กลับมาที่เดิมได้ไหม
เดี๋ยวตั้งสติก่อนนะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆ การแก้ปัญหาสายตาสั้นกับสายตายาวนะคะ สั้นต้องใช้เลน
ว้าว
เว้ายาว
ดู
อ่ะ สั้นเว้ายาว นูน ใช่ไหม นูนเนี่ยนะคะ มันเป็นลักษณะที่รวมอะไร รวมแสง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันตกหลังเรตินาใช่ไหม เราก็เลยรวมแสงให้มันขยับมาตกที่เรตินาพอดี ส่วนเว้าใช่ไหมคะ มันเป็นตัวที่กระอะไร กระจายแสง เว้ากระจายนูนรวม สั้นเว้ายาวนูน เว้ากระจายนูนรวม สั้นเว้ายาวนูน เว้ากระจายนูนรวม อุ้ยแต่จริงคาบแรกฉันโคตรขี้เก๊กเลยนะ
เยี่ยมมาก
อะไรอะไรอะไร
เออข้าวสุดท้ายพี่น้ำก็เก่ง
จริงเหรอตอนนี้เก๊กไหม อะไรวะ พูดอะไรวะ
น้ำเก่งมากเลยข้าวสุดท้าย
โฟเวีย ลืมทาปาก เป็นบริเวณที่มีโคน โคน คนถามว่าโคนคืออะไรเนี่ยหน้าตีนะ แกไม่เคยกินโคนเหรอ โคนไอติมไง
กรวย
เออ มันเป็นกรวย โคนคือกรวย แกไม่เคยกินโคนเหรอ เคยกินโคน
อะไร
มันไม่มีโฟเวียเนี่ย พี่น้ำบอกไม่มีอะไรคะ ไม่มีกลวย มีแต่ หรือมีแต่กลวย
มีแต่กรวย
เออโอ้ย
มีกรวย
อะไรวะ เขาใช้คำว่าหนาแน่นน้อยอ่ะ มันผิดเพราะอะไร มันหนาแน่นมาก ไม่ใช่น้อย อะไรวะ ใครวะ โมนา ทำซาว ฝ่ายซาว ต่อมาเมื่อ rod cell ของตามนุษย์ได้รับแสงจะเกิด hyper hyperpolarization อ่ะ ในเรื่องของประสาทเนี่ย มันก็จะมีคำว่า hyper ใช่ไหม แต่เขาบอกว่ามันมีการรับแสงนะ แล้วก็เป็น rod เนี่ย การรับแสงมันจะต้องเกิดการส่งสัญญาณประสาท hyper คือมันเป็นการลงไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยผิด มันต้องเป็นอะไร depolarization ไง อ้าว มันจะมีระยะที่เป็น resting state ใช่ปะแล้วก็มีการที่เกิด action potential ขึ้นไป เราเรียกเนี่ย depolarization แล้วก็เป็น repolarization ลงมา พอมันต่ำใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น hyperpolarization เพราะว่าต่ำกว่าจุดที่เป็น resting state จากการปิดของ potassium อ่า channel นะคะ ของระบบประสาท อันนี้ในเรื่องของระบบประสาทไง จำได้ไหม ถ้าเรียนมปลายก็ประมาณมห้าเทอมสอง สาม เอ้ยมห้าเทอม
อะไรวะข้อสอง
มหกเทอมหนึ่ง อยู่มทสองไงเรียนสามเทอม อ่ะต่อมา
ข้อสองเรียนทุกคน
สายตาเอียง เฮ้ย เฮ้ยแต่มันก็จะมีจุดที่มันเป็น hyper นี่หว่า เอ๊ะ rod เหรอ อ่า งั้นก็ใช่สิ มันเป็น rod cell เห็นไหม ขอโทษค่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อ่ะ เพราะมันคือ rod cell ไง rod cell มันเป็นยังไง มันไวแสงแต่ไม่มีสี พอมันมีแสงมากเนี่ย มันก็จะเป็นเกิด hyper เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคอควายถูกแล้ว ขอโทษค่ะ เอ้ย แกล้อเลียนฉันปะเนี่ย เอ้ย อุตส่าห์ไปพักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ ทำไมยังไม่ดีขึ้นล่ะ ยังไม่อาทิตย์เนี่ยหนักสุด
ถ้าคนตาเหล่อะ
อันนี้มันมันเกิดจากเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ตรงกล้ามเนื้อนั่ง ไม่ได้เกี่ยวกับดวงตา มันอยู่ที่หน้าตรงเนี้ย ตามันก็เลยอย่างเงี้ย
เหนื่อยนะแย่
ใครตาเหล่ ไม่เป็นไรหรอก มันน่ารักดีนะ ใช่ไหม สายตาเอียง เกิดจากภาพตกเรติน่ามากกว่าหนึ่งจุด เนื่องจากกล้ามเนื้อยึดเลน หย่อน อ่ะเด็กๆ กล้ามเนื้อยึดเลนคือตรงนี้ ยิ่งคนแก่อะค่ะ ที่สายตายาวเนี่ยนะ เพราะอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อยาวเนี่ยมันก็อ่อนไปทุกอย่างเนาะ กล้ามเนื้ออะไรก็ไม่ดี กล้ามเนื้อยึดเลนก็แย่ลง มันทำให้เลนตาเขาเปลี่ยนไป ทำให้การรวมแสงเนี่ยมันไปตกอยู่หลังเรติน่า ทำให้เกิดสายตายาว อันนี้คือลักษณะของสายตายาวนะ จะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อยึดเลน แต่สายตาเอียงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อยึดเลน มันเกิดจากอะไร กระจกตานะ อืม มันก็เลยเหมือนกับว่ากระจกที่ไม่เท่าแล้วแสงมันเข้าอะค่ะ มันก็เลยเข้าไม่เท่ากันเนาะ ไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อยึดเลน ถ้ากล้ามเนื้อยึดเลนจะเกิดจากสายตาที่เป็นสายตายาวนะคะ โอเค ต่อไปการรับรส เฮ้ย เขาบอกว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับตา พบเฉพาะเซลล์รูปกรวย ที่ตำแหน่งโฟเวีย ใช่หรือไม่ ใช่เลย เพิ่งเรียนไปเลย ใช่ไหมคะ กรวยเยอะเนาะ โฟเวีย กรวยเยอะนะคะ กรวยเยอะ กรวยเนี่ย เป็นไงไวแสงไหม ไม่ไวแสงแต่มีสี นะคะ ขอไข่ผิดเพราะอะไร จุดบอดจะพบแต่เซลล์รูปแท่งผิดเพราะมันไม่มีทั้งแท่งทั้งกรวยเลย no แท่ง no กรวย ไม่มีทั้งแท่งไม่มีทั้งกรวย นะคะ โฟเวียออก เส้นประสาทสมองคู่ที่สองผิดเพราะโฟเวียไม่ใช่โฟเวียเนี่ยเป็นบริเวณที่มีเส้นเอ่อเรียกว่าอะไรเอ่อเซลล์รูปแท่งกับกรวยเอ่อไม่ใช่สิเซลล์รูปกรวยมันไม่มีทางออกเนาะของของเส้นประสาทสมอง นะคะ อืมข้ององูแสงน้อยเซลล์รูปกรวยจะทำงานได้ดีกว่าแท่งผิดเพราะว่าแท่งต้องดีกว่ากรวย อืม